ASUS นะครับของคุณพี่เบน ด้วยอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ ASUS Model จี แอล ห้าศูนย์สาม วี นะครับสองแอมป์เลยนะครับ สองจุดสอง เปิดติดแล้วครับแต่ไม่ขึ้นภาพโอเคผมเป็น ดี เอ บี เค แอล เอ็ม บี สองแปด เอ ศูนย์ นะครับ Revision A หนึ่งจุดเก้า นะครับ tester ร้องเลยนะครับ บนหรือเปล่าหรือตัดครับ มาแล้วครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับของคุณพี่เบน ด้วยอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับจะเป็น ASUS โมเดลอะไรเปิดติดไม่ขึ้นภาพกินกระแสเท่าไหร่ และวิธีการดูโมเดลดูกันยังไงเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับคุณพี่เบน และท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะซ่อมนะครับคุณพี่เบนเราจะต้องดูโมเดลกันก่อน หน้าตาเครื่องประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน วิธีการดูโมเดลก็ดูด้านหลังเครื่องนะครับ นี่เห็นไหมครับจะเขียนว่า ASUS Model จี แอล ห้าศูนย์สาม วี นะครับ อ่าหรือดูตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้นะ อ่าคุณนะครับ จี แอล ห้าศูนย์สาม วี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็น ASUS Rog Strix นะครับ ASUS Rog Strix จี แอล ห้าสามศูนย์ วี ดี นะครับ ของคุณพี่มีน็อตมาครบทุกตัวนะครับโอเค มุม body ก็ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนี่ครับเราให้ดูกันก่อนนะครับบางที บางท่านก็โอ้ body บุบอันนู้นนี่นั่นอันนี้เราแฟร์ๆกันนะครับงานซ่อม อ่ะไม่เป็นไรครับมาดู เปิดติดไม่ขึ้นภาพกินกระแสเท่าไหร่ผมใช้ supply ตัวนี้เลย เสียบ supply นะครับ โอเคนี่กระแสชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ โอเคเปิดเครื่องกันเลย เปิดเครื่องครับ นี่กระแสมา สองแอมป์เลยนะครับ สองจุดสอง เปิดติดแล้วครับแต่ไม่ขึ้นภาพโอเคผมเซฟ tester เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นจอเสียหรือไง นี่ครับเห็นไหมครับ tester ไม่ร้องอ่ะเพื่อนๆบางท่านไม่มี tester นะครับเราอยากรู้ว่าจอเสียไหมที่เราเปิดติดแล้วไม่ขึ้นภาพเนี่ยให้เพื่อนๆเสียบคีย์บอร์ดเข้าไปนะครับเสียบคีย์บอร์ดเข้าไปที่อ่า ยู เอส บี นะครับแล้วก็กดปุ่ม Num Lock หรือ Caps Lock ก็ได้นะครับกดหนึ่งครั้งจะมีไฟติดขึ้นมาที่คีย์บอร์ดนะครับและกดหนึ่งครั้งต้องดับนะครับนี่คือ เครื่องสนะเครื่องทำงานแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นภาพก็คืออาจจะเป็นที่จอเสียนะครับหรืออาจจะต่อจอนอกดูก็ได้ครับ โอเคนะครับอันนี้แค่เป็นทริคนิดๆหน่อยๆโอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยครับ ดูกันนะครับคุณพี่เบนอ่าในนี้ผมถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ผมจะได้ดูกระแสที่แท้จริงว่าเขาเปิดติดไม่ขึ้นภาพกระแสเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามีแบตเตอรี่ด้วยเนี่ย กระแสจะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยเราก็จะไม่รู้นะครับ โอเคมาดูกันนี่ถอดแบตเตอรี่ใส่ tester เข้าไปด้วยเลยนะครับ test ไปเรื่อยๆแล้วก็แกะไปเรื่อยๆนะครับ เปิดเครื่อง นะครับ กระแสไฟ จะโดดมา ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับ วนอยู่ประมาณนี้เลย ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า สี่เก้าศูนย์ นะครับ ค้างอยู่ โอเค นี่ครับ โอเคนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าสองศูนย์ ไม่ขึ้นภาพ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องต่อกันครับ แล้วมาดูกันว่าด้านในของเมนบอร์ดจริงๆมีอะไรผิดเพี้ยนไปบ้างหรือยังไงนะครับ ไปทำกัน อ่ะดูกันนะครับ คุณพี่เบน ผมได้ ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นก็ ไม่มีร่องรอยการซ่อมมาเลยนะครับ ไม่มีไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามีรอยการถอดมา แต่ไม่มีร่องรอยการซ่อมนะครับ ผมลอก เทปผ้าตรงนี้ออกแล้วด้วย อ่ะมาดูกัน อันนี้ก็คือ part board นะครับ จะเป็น ดี เอ บี เค แอล เอ็ม บี สองแปด เอ ศูนย์ นะครับ Revision A เนี่ยจะอยู่ในนี้ครับ ดี เอ บี เค แอล เอ็ม บี สองแปด เอ ศูนย์ Revision A ก็ไม่ ฝุ่นอะไรก็ไม่เยอะนะครับ ไม่มีอะไรนั่นเลย อ่าเดี๋ยวเราต้องดูกันว่า อ่ะผมจะ on ให้ดูประมาณนะครับ ประมาณ เพราะว่าจะ on นี่ครับ ผมจะ on เยอะไม่ได้ on นานไม่ได้นะครับ มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะ อ่า วัดไฟทุกคอย L นะครับ ขั้นตอนการการซ่อมของผมนะครับ วัดคอยทุกคอย L คอยไหนไม่ออกเดี๋ยวเราค่อยกลับมา มาอ่ะ มาซ่อมกันอ่ะบางเพื่อนเพื่อนเพื่อนบางท่านถาม ไอ้พวกนี้มันจะไม่ค่อยมีวงจรนะครับ ผมก็ทำให้เป็นบรรทัดฐานไว้แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะอันนี้ก่อนซ่อมนะครับ ถ้าซ่อมติดขึ้นมานี่เราก็จะได้รู้นะครับ แค่รู้ว่าไฟชุดไหนออกบ้างนะครับ ไฟ standby ก็จะมีผมวัดคอย L คอยนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ศูนย์โวลต์ครับ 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 อ่าพวกนี้ไม่ออกอยู่แล้วนะครับศูนย์โวลต์ เราหาสามโวลต์ห้าโวลต์นะครับ นี่อันนี้คอยชาร์จนะครับแปด แปด เก้าโวลต์นะครับ อ่าศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์นะครับ ศูนย์โวลต์ โอเคคอยนี้นะครับ ศูนย์โวลต์ครับอันนี้นะครับน่าจะเป็นสามหรือห้า นี่ก็ศูนย์โวลต์นะครับไม่มีไฟนะครับ อ่าอันนี้ไม่ต้องออกไม่ออกอยู่แล้วครับไฟเลี้ยง ซี พี ยู ศูนย์หมดเลยนะครับศูนย์ โอเคนะครับ สรุปว่า สามกับห้านะครับ ไม่ออกไม่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่ง on ขา pin ที่ห้านะครับห้ากับหกหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ้าวหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก โอเค on นะครับชุดนี้แน่นอน นี่ห้าโวลต์อยู่นี่ครับ อ่านี่หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับโอเคผมถอดเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้นะครับอ่ะห้าโวลต์สามโวลต์น่าจะ ไม่มีนะครับ โอเค ไม่เจอสามโวลต์นะครับ แล้วชุดนี้ นี่ครับ สามจุดสาม ออกหลัง on นะครับห้าโวลต์ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ สามจุดสาม ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ครับไฟเลี้ยงแรม โอเคนะครับไฟเลี้ยงแรมออกนะครับ ห้าโวลต์นะครับตำแหน่งตรงนี้ สามโวลต์ตำแหน่งตรงนี้ สามจุดสาม นะครับแล้วก็ อ่า หนึ่งจุดสอง นะครับไฟเลี้ยงแรมออกนะครับ อ่ะข้ออื่นไม่ต้องถามเลยนะไม่ออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยววัดกันดูที่ใหม่นะครับผมเซล ซี พี ยู เขาจะไปเร็ว อ่ะใช้มิเตอร์ดีกว่าวัดให้ดู หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาที่ห้าขาที่หกนะครับ โอเค อ่ะวัดนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม ครับ ศูนย์จุดแปด ครับ ศูนย์จุดแปด และ ศูนย์จุดแปด และก็ ศูนย์จุดแปด ครับอันนี้ออกแล้วนะครับ ศูนย์จุดเก้า ครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ศูนย์โวลต์ ศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์โวลต์ ศูนย์โวลต์โอเค มาสรุปกัน ไฟเลี้ยงการ์ดจอออกนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับที่ไม่ออก อ่าสามโวลต์ห้าโวลต์ออกหลัง on นะครับ เมื่อกด on สาม สามโวลต์ ห้าโวลต์มานะครับ สามจุดสาม มาครับแล้วก็ อ่า หนึ่งจุดสอง แรม ดี ดี อาร์ สี่ ออกแล้วก็ที่เหลือจะออกตามหมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปไล่ระบบไฟต่อกันแล้วมาดูกันว่าจะกลับมาใช้งานได้ไหมครับ มาดูกันครับอ่าคุณพี่เบน ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับอ่า ผมได้เจอไฟชุด วีคอนะครับ วีคอ resistor ขาดไปนะครับผมก็ไม่ได้ดูวงจรหรอกครับแค่จิ้มจิ้มว่าไฟไฟเลี้ยงหายไปมีห้าโวลต์หายไปนะครับก็ ก็เห็น resistor หัวด้านหนึ่งมีห้าโวลต์ด้านไม่มีก็แค่เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปโอเค เสียบ supply นะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะสั่งเปิดเครื่องกัน ผมใส่ tester เลยดีกว่า นะครับ มีความรักใคร่กับ tester เหลือเกินนะครับ โอเคผมวางซีโคลนให้ใหม่แล้วด้วย โอเคขาหกนะครับขาห้ากับขาหกนะครับ นับจากด้านซ้ายสอง สี่หก สายตาช่างนี่มองไม่เห็นนะครับ สอง สี่ หก มิเตอร์ดีกว่านะครับเนี่ยมองไม่เห็นละ สองสี่หกโอเค จิ้ม on นะ สองสี่ สองสี่ ห้าหก เนี่ยเอา ไม่ชนอีกแล้ว ตื่นเต้นหรือเปล่า เลยไม่ชนอ่ะ จิ้มดีกว่า โอเค มาแล้วครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดเก้า กระโดดไป ศูนย์จุดเก้า นะครับ tester ร้องเลยนะครับอ้าว โอเค tester ร้องแหละมาวัดเป็นบรรทัดฐานให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า สามโวลต์ห้าโวลต์ออกหรือเปล่านะครับออกก่อนหรือออกหลังนะครับ โอเค สามอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับห้าอยู่ตำแหน่งตรงนี้ โอเค สามโวลต์นะครับ ไม่ออกก่อนนะครับ ไม่มีไฟ ห้าโวลต์ไม่มีไฟนะครับ สรุปสามกับห้าออกหลัง on นะครับรุ่นนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับลง body แล้วมาดูกันว่าขึ้นภาพปกติไหมครับไปดูกัน อ่าดูกันนะครับคุณพี่เบนผมประกอบลงเครื่องแล้วนะครับไม่ใส่ เอ็ม ทู นะครับอ่ารุ่นนี้เป็น NVMe นะครับขอโทษขอโทษครับรุ่นนี้เป็น NVMe อ่า โอเคนะครับ NVMe ผมไม่ใส่ก่อน เราจะ test เครื่องกันก่อนว่าเครื่องใช้งานได้ไหมนะครับจะติดขึ้นภาพไหม โอเค เสียบสะพายครับ ใช้สะพายตัวนี้นะครับ กดเปิดเครื่อง กระแสมานะครับ บนนิดหนึ่ง บนหรือเปล่าหรือดับดับ มาแล้วครับศูนย์จุดเก้านะครับ นี่ ภาพมาแล้วนะครับ โอเคภาพมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบทั้งหมดนะครับแล้วก็มาเช็คกันว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับของพี่ปินของคุณพี่เบนไปทำกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่เบนอ่าผมมีอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับของคุณพี่โอเคนะครับดูกันก่อนผมประกอบให้แล้วนะครับด้านนี้สนิทนะครับด้านนี้ก็สนิท และด้านนี้ก็สนิทแล้วนะครับนี่ อ่ามาดูด้านหลังผมใส่น็อตให้ครบทุกตัวนะครับนี่ผมยังไม่ปิดฝาผมถอดฮาร์ดดิสก์ก่อน อ่าของคุณพี่ที่ซื้อมาใส่นะครับคุณพี่ใส่มาเป็น NVMe นะครับ บอร์ดรุ่นนี้รองรับ เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็ม ดอท ทู นะครับคุณพี่ไปซื้อ อ่า เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี NVMe นะครับอันนี้เป็น อันนี้ Gen สาม Gen สี่ สาม Gen สามคูณสี่นี่ใส่กันไม่ได้นะครับจะมองไม่เห็นได โอเคนะครับอันนี้ผมใส่ของผมในร้านให้ก่อนนะครับผมจะ test เครื่องก่อนและอย่างอื่นแล้วผมจะปิดฝาให้นะครับอันนี้ผมจะไม่พ่วงก่อนนะครับ มาดูกัน ผมจะสั่งเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ปิดงานแล้วนะครับ จบงานแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก็แจ้งคุณพี่อีกครั้งหนึ่ง คุณพี่ซื้อมาผิดนะครับ คุณพี่ไปซื้อ NVMe ของเขาจะเป็น เอ็ม ดอท ทู ให้กระแสชาร์จแบตเตอรี่นะครับครับ หนึ่งจุดสี่ กดเปิดเครื่องเลย นะครับ กินกระแสไป สองจุดหก สองจุดห้า แอมป์นะครับ ภาพมาแล้วครับ อันนี้ โอ เอส เนี่ยเป็นเป็นของทางร้านนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับของลูกค้าของลูกค้าจะอยู่ในอันนี้ นะครับ นะครับผมตั้งไว้ Acer โอเคนะครับ แต่ผมจะตรวจเช็คให้ในส่วนอื่นๆ จะเป็นไมค์เว็บแคมนะครับ touchpad คีย์บอร์ดครับว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมแล้วก็ ยู เอส บี ทุกพอร์ต แล้วก็จะแจ้งคุณพี่เปลี่ยน ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ อันนี้ไม่ใช่ NVMe นะครับ อันที่ผมใส่เข้าไปคือ เอ็ม ดอท ทู โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คและแจ้งคุณพี่ไปอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงในตามคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่เบนนะครับ ที่ไว้วางใจนำโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลกัน คุณพี่นำมาหน้าร้านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่ในคลิปเลย สามารถแอดไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับ ยินดียินดีให้คำปรึกษาครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ